ไอเมนแล้วก็มิราเคิลครับอ่ามิราเคิลครับโดนครอบแล้ว ตอนนี้แคลบเหยียบกันไปผมปั๊มขึ้นหรือเปล่าไฟลิไฟครับ ไฟลิไฟดอกนี้แล้วคอคอต่อไฟเผากับทางด้านของซินเดอร์บิลฮะตีใส่ไอเมนครับผม นี่ฮะอย่างที่บอกครับบิลมาสเตอร์แล้วก็ทางด้านตัวของรูบิครับ ฝั่งแบทเลเดอร์ครับผมจะตายผมเจอลิปล่าครับเป็น double damage ด้วยฮะกดดันยับยับครับผม นี่ฮะการที่จะได้เข้ามาหาควีนออฟเพนก็ อาจจะต้องเจอทางด้านตัวของ Shadow Strike หนืดครับพิษหนืดนั่นเองครับ ฉีดพิษไปแล้วถอยก็จะตายฮะไมค์คอนโทรลเลเวลหกแล้วคลีนมาเต็มข้อผมเรียบร้อยฮะ อันติมาผมโซนิกเวฟครับควีนออฟเพน จี เอช ก็เก็บมาเลเวลสามแล้วครับ ยิงไปย้ำต่อครับเวนมัสเกลไม่ได้ผมวางเพลกวอร์ดดักครับ ทางป่าออกไปได้ผมแล้วยิงพิษไปแล้วพอยเซอร์สติง เอฟ เอ็น จี ไม่รอดผมส่วนนั่นไมค์คอนโทรก็น่าจะตายเปล่าเจอโทเทมครับผมโอ้ตีดับเบิลแท็กมานี่ก็เบบี้ครับ ทางด้าน จี เอส ครับโทเทมตีย้ำต่ออีกรอบแล้วก็ถอยฮะ โดดมาครับผมไอผ่านแล้วนี่ก็เฟเชอร์ลงไปครับผมตีย้ำต่อครับทางด้านของฝั่ง จี เอช จะรอดหรือไม่ดูออฟเรสใส่ด้าน จี เอช ผม จี เอช ตายครับผมเจอไฟเผาละลายไปฮะ ฝั่งด้านบนนี้ครับไอเมนก็ตายผมเจอครับ เอส โฟร์ แล้วก็แฮนสเกนครับ คู่เดิมครับบิลมาสเตอร์แล้วก็ลูบิกฮะ เผาไปที่ด้านตัวของนิโก นิโกเจอล็อกครับผมเป็นมิงลาโซครับไอผ่านขั้นไว้ครับพิษย้ำต่อโคโนเซฟตัวเองไว้ก่อนครับนิโกทันหรือเปล่าครับมีฟิชเชอร์ครับผมทางด้านของเจส เจสฟิชเชอร์ไปเต็มข้อผมนิโกเบบี้ตายฮะ เสียโคโนไปด้วยครับทางด้านนิโก ยกไปเทเลคนิซีผมเข้าคลีมานี่โดนเผารัวๆครับมีละเคิลฮะ ฝั่งด้านนี้ เอ็ม จี ครับยืนชิดทาวเวอร์ไว้ก่อนฮะ ผมมาตรงกลางครับผมเพื่อที่จะฟาร์มครับไอเมนแต่ก็ดึงระยะกันไว้ครับ โอเทมไปตีใส่ เอ็ม จี ครับ ดูออฟเรสมาไฟไฟครับหมดทางด้านนิโกเบบี้แล้วนิโกเบบี้ละลายครับผม อัพทางด้านโดดมาสองครับคูลดาวจะนานหน่อยฮะ เน้นเป็นไทม์ล็อกอย่างแน่นอนครับเฟสเลดบอยสกีมเพนเปิดกันไว้ครับอันติโซนิกเวฟมีครับ จี เอช ผมโซเทม ยัดลงย้ำต่อฉีดพิษมาเวนมัสเกลทางด้าน จี เอส ปั๊มสู้ผมยื้อเวลาไว้สุดๆครับยื้อเวลาไว้สุดแล้วพิษแปะลงมาต่อที่นั่นเฮสเกตเฟเบรกน็อกไปที่ เอฟ เอ็น จี ครับ สติกี้เนพรามผมให้ทางด้านตัวของไฟเผาสติกี้เนพรามยังไว้จะโดนชาโดว์สไตล์ผมทางด้าน วี ฮา วี ฮาโดนเดือดครับผมสติกี้เนพรามต่อใส่ เอฟ เอ็น จี ครับ เอฟ เอ็น จี โดนยิงอีกสักสองที อีกสักสองทีอีกสักสองทีรู้เรื่องแล้วเฟรมเบรกปาครับผมเต็มๆคิวลิ่งสปีดของด้าน วี ฮา สกอร์เป็นเจ็ดต่อห้าครับผม
Radiant's bottom tower is under
Flame Break นี่ cooldown สิบแปด วินาที up มาหนึ่ง
Dire just fortified.
ทางด้านนี้ก็ push ไปต่อ จี เอช เอาเลเวลหกครับ
Radiant's bottom tower is about to fall. Did Radiant's bottom tower just fall?
ลากครีมมา เอส โฟ บิงไปครับควีนออฟเพน จี เอช เข้ามาลึกครับผมโดนขึงไหมฮะ แล้วก็โทเทมครับจะตีใส่ทางด้านลิฟครับ จิ้มเน้นๆ Scream of Pain Dominating ครับของด้านลิม เซเบรตได้มาเป็นเพาเชแล้วฮะ นิโกเบบี้แฮนสเกตเข้ามาแล้วโดนสตาร์ติกซอมครับเอ็กโคสแลมอัดลงไว้ใส่แล้วนิโกเบบี้ฟิชเชอร์ย้ำต่อเรียบร้อยนิโกตายฮะเข้ามาจะเฟรมิงลาโซยกไม่พ้นครับผมไฟเผาไปเลยฮะใส่ด้านแฮนสเกตแล้วก็พิษของเวนอมเหนือด้วยครับผม Dominating ครับของด้านวีฮาฮะ
Dire's top tower has some radiant shaped rock.
ปัก เพลกวอลลงรัว ครับถึงตรงกลางด้านบนนี้ครับผมไพมอสมิธเปิดครับ
Dire's
เอส โฟ สตันเปิดเข้าใส่ครับทางด้านของฝั่งวีฮาวีฮาก็ค่อนข้างเจ็บครับผม โทเทพหยุดกันไว้สองครับ จะ dispel ลงมาหรือเปล่าเอ้ย dispel ลงมา stun แล้วก็ฆ่าย้ำอีก ulti กรีดมาสองครับผมเรียบร้อยครับวีฮาทางด้าน จี เอช ก็เจอ Shadow Sight หนึ่งครับผมฟิชเชอร์ลงสองโทเทมแล้วก็ตีสวนมาครับผมใส่ เอส โฟ เอส โฟ ตาย สกรีบอลเพนไปยัดลงต่อที่ จี เอช จี เอช ไม่รอดผมตรงกลางนี้ครับผม มาโคพลายสวนมาผมแต่เจอพิษของด้านเวนอมครับผม ครับ ตัดเรื่อยๆครับแพนสเคนตายไปก่อนครับส่วนนั้นลิมมาเก็บงานหรือเปล่าเลย warp ทันไหม warp ไปทางสกิปเพนเรียบร้อยครับ warp กลับคู่กันไปฮะทั้งทางด้านดิสซัปเตอร์แล้วก็เวนอมฮะ เกือบแล้วถ้าควีนออฟเพนมีไซโคนี่โดน disable ฮะ เล่งฟาร์มปากันต่อครับทางด้านเทเลเบตครับจะขึ้นเป็นดากอนแลนด์ก่อนฮะแล้วค่อยเป็นสังเกยชะ วางลงต่อเบรกขวาครับผมสตาร์ทเยียมาลงไว้ครับผมแล้วก็เจอสตาร์ติกซอมไปครับอันติกรีดอันที่ไมโครโทยังไม่ตายผมมีการเวทอยู่ฮะเฟมิงลาโซ่เข้าไปผมทางด้านตัวของฝั่งเอสโฟแรกกับไมโครโทครับไมโครโทยังไงต่อโคโนสเปียข้อไปเต็มที่แบนเลยเดอร์ผมแล้วก็สเปซย้ำต่อเทเลเบตตายแบบนิ่มๆมาไอ้ผ่านจับล็อกไว้ครอบได้ดีครับนิโกเบบี้จังหวะนี้ครับซันเดอร์ไม่ได้ครับกระโดดไล่ย้ำกันต่อเลยหรือเปล่าทางด้านของฝั่งนิโกเบบี้ไม่ได้ตามแล้วฮะตายสามครับทีมนิกมาส่วนนั้นเอลิอาริอันครับผมตายหนึ่งครับ แบนเลเดอร์เฟรมเบรกไปนอกกลับมาผมไฟไฟเผาไว้ก่อนโยกหลบฮะ สติกีนาปาล์มครับผมเฟรมิงลาโซ่จับกระชากมาต่อมีครับ วางลงไว้ฟิชเชอร์ไปแล้วก็โอ้โหเต็มย้อนไปครับผมจังหวะนี้ไม่ให้ไพมอนสปินครับผมแล้วตายครับเอสโฟฮะ จังหวะ timing เดือดจัดๆเลยครับ
Radiant's
ดูออฟเบรดอันลงไว้ครับผมที่ วีฮะ
I know you wanted to kill it, but
สติกี้เนพรามย้ำต่อ
don't get too proud.
และมีเพลกวอร์ดดักครับผม เอ็ม เอ็น จี พยายามจะถอยครับ ออฟสวอร์ดรีเช็คกันไปฮะ ไอผ่านเปิดมามาโคพลายคู่เลยผมแล้วสตาร์ทซอมขั้นไปก่อนเปิดมาพิษครับผมพิษใหญ่ครับพอยซ์ว่าเอ็กโคสแลมอัดเต็มข้อผมควีนเพนจะตายครับจับยกไปเทเลคนิซี่ผมแล้วทางด้านลีฟครับถอยออกไปได้ผมฟิชเชอร์อัดลงไปครับ เอ็ม เอ็น จี ครับผมเจอโทเทมตีอัดเข้าไว้ครับผมแล้วก็พิษมาไม่เต็มเท่าไหร่ครับผม generate ต่อไม่ได้ผมแม้ว่าปาโซนไว้เฉยๆฮะทางด้านนิโกเบบี้ครับจะเข้ามาเก็บงานกระโดดไปครับ Time Dilation ครับหนืดไว้ต่อแล้วตี Flame Break น็อกนิโกเบบี้ครับตีใส่ด้านวีฮาตีย้ำต่อติด Time Lock สองทีติด Time Lock สองทีติดแล้วก็ขอไป Time Lock ดอกสุดท้ายเรียบร้อยวีฮาตายส่วนแฮนสเกตไม่รอดฮะทางด้าน จี เอช ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันครับโดน เอส โฟร์ หวดกันไปฮะ ฟิชเชอร์ลงไว้ครับซินเนบิลย้ำต่อไอพาดเปิดมาฮะ ทางด้านนี้ฉีดพิษอัดเข้าไปผมเฟมิงลาโซ่ล็อกต่อ เอส โฟร์ ตายผมกรีดมาดิสเบิลครับเต็มหลังครับวีฮาก็ตายเหมือนกันเจอระเบิดถอยผมกลัวโดนข้อผมส่วน จี เอส ก็ตายผมไซโคนขึ้นไว้ครับไอผ่านลงย้ำต่อผมกลิมย้อนไปหนึ่งครับไซเดนลิม แล้วก็พิษมาเต็มๆก๊อปปี้ไปต่อครับผมเป็นนั่นเพลงบอลสลับสกิลได้ครับแต่ไมค์โทก็ไม่ไหวหรือเปล่าเลยครับเทเลเบตก็ไม่มีคนค้ำไม่ยืนยิงแล้ว อาร์ เอ็น เข้ามาคอย้ำต่ออีกซีใส่แฮนสเกตครับผมไล่ต่อที่ อาร์ เอ็น ไอ เอ็ม เอ็น ครับผมไม่รอดครับผมแล้วจากนั้น เอ็ม เอ็น จี ก็ตายผมเจอเสาครับงูโคนันเวนอมยิงทิ้งไปฮะ ตายสามครับอาเลียนส่วนหน้าทีมนิกมาตายสี่ครับสลูมาต่อเยอะกันเลยเพลกวอร์ดมาเต็มครับเห็นบอดฉีดพิษใส่นิโกเบบี้ฮะ นิโกเบบี้กระโดดเข้าไป Time Dilation ผมใส่เต็มที่ไมค์คอนโทรครับผมไมค์คอนโทรยืนไม่ไหวแล้วก็ตายครับนี่นะ ไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้นนะผมแล้วตอนนี้ครับทางด้าน ไอ เอ็ม เอ็น ครับโดนไพบอลสปินไล่สตาร์ติกสตอมครอบสองมาแต่เพื่อนอยู่ไกลใจนะผมทางด้านมิลเคิลโดนไขหนักครับผมทำไรไม่ได้แล้วก๊อปปี้ครับผมสกิลไปเป็นด้านของทันเดอร์ไซด์ครับ ไอ เอ็ม เอ็น โดนไซด์อีกแล้วผมใส่คนขึ้นปั่นผมใส่ปั่นทีละตัวครับตอนนี้ตายสองครับผมเป็นเวนอมแล้วแล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งดิสซัปเตอร์ครับ วีฮาก็ไป push lane ครับผมแล้วก็เก็บตังค์ซื้อ บี เค บี นั่นเองครับ ขาดเงินอยู่อีกประมาณ ห้าร้อยโกฮะจะได้ บี เค บี ส่วน เอ็ม เอ็น จี นี่ก็ increase damage ได้ครับ Discord นะฮะ ไซโคนเซตไว้ไอผ่านผมแล้วก็ Dual Blade ครับหยอด Liquid Fire ผมเจอพิษใหญ่มาเต็มข้อครับ อันติเต็มเต็มข้อเหมือนกันแล้วไมโครโทตายผมเรียบร้อยคู่เลย อาร์ เอ็น กับไมโครโทแตกอีกรอบครับ ด้านนี้ครับจับยกไปเทเลคเนซิสไซเดนวีฮาผม ได้สตอร์ผมข้อไปไม่โดนใครเอ็กโคมาสามผมแล้วก็ฟิชเชอร์หรือเปล่าอ้าวง้างช้าไปนิดนึงผมเจอไซโคนขึ้นดิดไปครับทางด้านจีเอสถอยเปล่าโคโนสเปียไปครับผมตีใครดีตีนั่นเวนอมก่อนไหม บี เค บี เปิดไว้ผมนั่นวีฮาครับวีฮามีเฟมิงลาโซ่อยู่แต่คูดาวด้านตัวของฝั่งไฟไฟผมแล้วก็เฟมิงลาโซ่กระชากนั่นเฟเดตบอยไว้โทเทมตีย้ำต่อผมไม่มีด้านของฟิชเชอร์ผมคูดาวอยู่เซเลเบตไม่รู้จะยิงใครผมแล้วก็ตีกันเข้าไปผมจีเอสตายครับทางด้านนี้ฉีกโพซิชันขึงกันไว้ครับอาเลียนครับสนเป็นลิงแล้วครับจุกซ้ายจุกขวาจุกหน้าจุกหลังครับผมเซเลเบตไม่รู้ยิงใครซ้ายขวาหน้าหลังครับเต็มไปหมดเลยฮะทันเดอร์แคลบเหยียบหนืดไว้ที่ด้าน วี ห้าผมกริสดิสเบิลด้าน วี ห้า ไว้ก่อนเฟรมเบรกน้องไปกับไปฮะทางด้าน วี ห้า จะตายผมเจอสกีมเพลและพิษเด้งมาต่อเรียบร้อยมอนสเตอร์คิวครับฟิชเชอร์ลงไว้ผมได้มาเป็นด้านแฮนสเกตลูบิกครับผมตายไปอีกศพหนึ่งครับ ตายสามครับอาริอันส่วนนั่นทีมนิกบ้าผมก็ตายไปสองซึ่งกันหนึ่งฮะ ซันเดอร์ให้ จี เอช ไปเลยหรือเปล่า จี เอช ครับผมให้เลือดมาฮะ ตายสามซื้อเกิดหนึ่งครับเวนอมก็อยู่กันจนเกิดใหม่ฮะ อันตีมีครับผมทางด้านตัวของฝั่งพอยเซนโนวาครับ ออฟเซอร์วอร์ดเห็นหมดครับ ไอผ่านเปิดมาผมเซนดี้สวนกันไปผมแล้วก็สไตล์ซอมือเร็วครับอาร์เมนครับเปิดเข้าใส่ก่อนนิโกเบบี้ข้อไปสองตีอาร์เมนก่อนแต่โดนฟิชเชอร์เหมือนกันครับผมทางด้านนี้ไงตอนนี้โดนกริมย้อนกันไปครับตีนั่นเวนอมเวนอมพิษได้ป่ะเวนอมพิษไม่ได้ผมโดนซันรัวส่วน จี เอส ก็ตายผมซื้อเกิดมาครับเวนอมส่วนด้านโลของฝั่งนิโกเบบี้ครับลิมกอดไลไปแล้วผมนิโกเบบี้ก็พิกันซิกครับผม ทุกๆไฟครับทางด้านลิมกับนิโกจะไม่ค่อยตายฮะ stack kill ต่อเนื่องครับผมเฟรมเบรกนอกไปใกล้ผม ตีค่อยๆนวดครับ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ค่อยๆนวดกันไปฮะฉีดพิษมาเวนอมัสเกลแฮนสเก็ตตายคิลลี่สปีดของนั่นวีฮาครับ เอสโฟโดนรุมต่อไหมผมน็อกแบกมาพิษใหญ่ใส่เข้าไปเฟมิงลาโซ่จับล็อกไว้ควีนเพนเปิด บี เค บี ครับผมทางด้านเทเลเบตพยายามจะเหลาแต่เอ้าซันเดอร์ไปผิดคนหรือเปล่าซันเดอร์ บี เค บี ครับเทเลเบตเอ้างงกันหมดครับตอนนี้ เรียบร้อยไปผมไปคโทตายครับผม เอ็ม เอ็น จี ก็ตายครับไอเอ็นตายยังไงตอนนี้ก็เบบี้ครับปวดยับยาวผมโดนขึงก็เปิดรีเฟคชั่นไปกระโดดหนีครับผม แล้วก็แบลเลเดอร์เผาย้ำต่อตีสวนมาสตันต่อเนื่องเอ็กโคสแลมไปโทเทมย้ำต่อฟิชเชอร์ไปนี่ก็เบบี้ตายผมเจ็ดสิบสี่
Tower is under
วินาทีครับผมนอนยาว สเตมิงลาโซคูดาวครับผม
And over here, Radiant's top tower.
ไฟเออร์ไฟมาบนฟอยเอาไซโคนไว้ฮะ ไอผ่านเปิด บี เค บี สวนมาผมแล้วก็จะเลือกจับใครดีฮะ อ้าวโดนล็อกครับผมไปบอลสปีดไม่ได้ผมคนคนนี้เรียบร้อยผมดับไปครับบิลมาสเตอร์แต่ซื้อเกิดได้ครับ ฐานะทีบีเมตามอฟได้ครับผมส่วนลูบิกขึ้นมาเป็นไซโคนแล้วเอาไว้ดิสทางด้านตัวของแบลเลเดอร์จะช่วยกันนะ ชิลิตี้ไดร อัสวอร์สอง
Radiant's bottom tower has fallen.
ขั้นอยู่ฮะมองเห็นจากฮีโร่ครับ เฟมิงลาโซ่ผมรออยู่เลยครับผมโอ้เซนดี้ระยะไม่ถึงด้วยครับเนี่ย จากฮีโร่ครับผมเรียบร้อยไปฮะ และแบลเลเดอร์คูดาวไว้ด้วยฮะเจ็ดสิบวินาทีเท่านั้นครับสำหรับเฟมิงลาโซ่ เพกวอลลงไว้ครับผมแล้วออสวอร์ดส่องไปเห็นด้าน เอ็ม ซี เจอแบลเลเดอร์แบลเลเดอร์มือเร็วครับผมปิ๊งถอยไปติดขอบย้ำต่อครับก๊อปปี้สกิลมาเป็นเพลกวอร์ดฮะลูบิกลูบิกเพลกวอร์ดสู้หรือเปล่าเพลกวอร์ดเต็มไปหมดครับ กริมย้อนมาเปิด บี เค บี ไว้ครับผมแบลเลเดอร์ รอจับผมฝั่งนี้ก็ บี เค บี สวนเข้ามาเฟมิงลาโซ่ บี เค บี สวนเข้าไปครับไพมอนสมิธเปิดไปผมใครจะอยู่ใครจะไปครับถอยออกหมดฮะ รอโชว์อีกครั้งครับผมอ้อมครับ เอาสวอตมองเห็น เอส โฟร์ แล้วก็ลิฟนะ ไฟเออร์ไฟรอครับผม เอส โฟร์ คนเดิมเข้าไปจับใครดีผมจับลิฟมาได้ผมแล้วก๊อปปี้สกิลไปเป็นเฟมิงลาโซ่เหมือนกันครับผมโคโนสเฟียหรือเปล่าเอ่ยเปิดยิงครับผมโคโนสเฟียครับผมใส่เต็มที่พี่ละเข้าผมตีไม่โดนตีเข้าไหมถามว่าตีเข้าไหมมีบัตเตอร์ไฟผมแต่ดิซามได้ซันเดอร์ซันเดอร์เพื่อนแล้วกันผมแล้วก็เอ็กโคสแลมใส่นิโกเบบี้ไปผมใส่โคนขึ้นดิสเบิลมิลเคิลไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยเปล่าเฟมิงลาโซ่จับแล้วมิลเคิลไว้ต่อครับมิลเคิลโดนรวมแต่ฟิชเชอร์อัดไปสามผมเทนเดอร์จีเอสและยิงย้ำต่อกัดฟันยิงกัดฟันยิงเอสโฟมาตีจับยกเทเลคริซิสไปมิลเคิลร่วงเปล่ายังร่วงไหมร่วงแล้วจนได้ผมแต่ทางด้านตัวของฝั่งทีมอาริแอนก็เจ็บหนักเหมือนกันผมตายสามครับ รูบิกเฟเลตบอยแล้วก็บิลมาสเตอร์ กลิมย้อนมาเนี่ยครับผมหน้าแนบรั้วไปผมซื้อเกิดมาสองครับ เป็นทางด้านตัวของฝั่งรูบิกแล้วก็บิวมาสเตอร์ผมรอบนี้โรชานจะเกิดเอาหน้าแล้วเหยียบไปทันเดอร์แคลบผมตีใส่ไมโครโทตีมาตีเข้ามาไมโครโทตายครับผมเจอคริติคอลรัวๆฮะ เอาละครับโรชานเกิดด้วยครับในไฟนี้ เวนอมนี่อัพทาเลนมา เพรกวอร์ดอิมแพคของ อาร์ เอ็ม เอ็น ก็ตายผมเจอแฮนด์สเกนข้าวนึกว่าถอยได้ฮะ ไฟเยอร์ไฟมาวีฮาออกล่า จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่จ๊ะ พ่อหนุ่ม ทำอะไรอยู่จ๊ะพ่อหนุ่ม เรียบร้อยไปพ่อหนุ่มร้อยวินาทีโอ้ยไปกอดลูบิกร้อยวิ ไฟเยอร์ไฟของควีนเพนสกิลเพนเปิด จี เอส ไปก่อนแล้วก็เปิดมาอีโอนิสเซอร์ไพรส์แล้วผมโคโนสเปียเข้าไปตีดิซัปเตอร์ก่อนมาโคไฟไปดิสเบิลคอมโบครับผมทางด้านไอเมนตายแล้ว จี เอส ก็ตายผมมีลาเคอร์ผมเจอไซโคนขึ้นอีกแล้วครับเก็บเอจินเก็บชีตไปหมดครับผมแล้วก็เพื่อนโดนนวดตายหมดเลยฮะทางด้านมิราเคิลยังไงต่อดีมิราเคิลหันมาเคลียร์ไพมอสปิดย้ำก่อนครับผมฝั่งด้าน วี ห้า ผมพยายามจุกหลบนี่ก็เบบี้ไล่ตามครับ วี ห้า สไลด์ถอยออกไปครับทางด้านตัวของฝั่งจากฮิโร่ก็ตายเหมือนกันแล้วทีนี้ก็เบบี้ครับโดนยิงโดนยิงแล้วจนต้องถอยออกครับผมเข้ามาไฟไฟเผาไซโคนตัดทางด้าน วี ห้า ไว้อีกแล้วรอบครับผมเมื่อไหร่จะตามทัน เบรกเบรกน็อกแบกกันไปครับผมกระโดดไปต่อเนี่ยครับ มีทางเดียวคือนิกมาโถมเข้าตีบ้านอย่างเดียวครับแต่อาริแลนด์นี่น่าจะทำคลีไปสูงฮะ ตาดิซอมลงไว้ครับผมเทเลเบตอยู่ไกลจัดครับ เทเลเบตบอกอยู่ไกลจัดครับผมกริมย้อนกลับมาหรือเปล่า รีเฟลคชั่นเปิดไปเหลาสดเหลาสดเหลาเปื่อย อุ้ยไพมอสปิดไม่มีครับเจอเหลาสดเหลาเปื่อย อาร์ เอ็น ครับ ฝั่งนี้ก็ บี เค บี เหลืออยู่เจ็ดวิครับเพเลตบอย บี เค บี ก็น่าจะเหลืออยู่เจ็ดวิด้วยเช่นกันหกวิแล้วฮะ เหลาสดเหลาเปื่อยทาวเวอร์แตกครับผม ยิงทะลุทางด้านแบ็กดอร์โพซิชันไปแล้วผมและคลิปดันมาพอดี จับยกมาผมซันเดอร์ใครเนี่ย ซันเดอร์หน่อยเพื่อน ซันเดอร์หน่อยเพื่อน เอ็กโคมาเต็มๆครับผมใส่แล้วฟิชเชอร์ไปสามครับผมเฟมิงลาโซจับแล้วต่อทางด้านนิโกเอาหน้ามาแนบฟิชเชอร์สี่ครับผมจังหวะเมื่อกี้ จี เอส ครับผมสร้างจังหวะไปนิโกเบบี้ตายครับผมนอนยาวร้อยวินาที เอ็ม เอ็น จี ก็ตายผมรวบยิงหมดเลยฮะกระสุนสังหารกระสุนสังหารเอ็นกา Gaming จี เอส บอกยังไงต่อยังไงว่าไงผม สตันแบบเต็มข้อแล้ว เอส โฟร์ ครับต้องรอจังหวะรอสัญญาณรอสัญญาณกรีนดิซิมอลไปผมระคายระคายนิดหน่อยไซโคนก็ดิซิมอลไว้ยืนทางด้านเทเลเบตสุดๆและยิงเมตามอฟยิงเมตามอฟมาใส่หนักผมไพบอลสปินละลายหมดและลิฟตายผมเจอครับร้อยยี่สิบวินาทีครับผมหมดไปเลยฮะ น่าจะจบเกมและ จี จี Congratulations ผมจบในม้วนเดียวครับนิกมาครับ จี เอส พลิกโลกครับผม เอ็กโคและฟิชเชอร์สี่ครับผม จี เอส ปิดเกมครับสร้างจังหวะให้ทางด้านทีมนิกมาจนได้ครับผมนิกมาเป็นแชมป์ครับสามต่อสองแชมป์โดต้าพิทครับ EU CIS ไป เออแล้วก็เจอ mute item จากทางด้านตัวของฝั่ง Disruptor ด้วยครับ timing สุดท้ายครับ timing สุดท้ายของทางด้าน Disruptor ครับผม เดี๋ยวรอ replay ขึ้นเดี๋ยวให้ดูอีกรอบครับ Disruptor Aghanim มาส่งพอดี mute item ทำให้ Faceless Void active บี เค บี ไม่ได้ครับ โอ้โห เจอ mute ไปครับผม ใครอยู่ในวงทางด้านตัวของฝั่ง Static Storm ครับสามต่อสองครับ timing สุดท้ายจริงๆนะฮะ จากตอนแรกที่วัดเหลี่ยมกันไปครับ ปรับกันไปปรับกันมา ผมว่า Alliance ก็ save ตัว core ได้ดีครับ Queen of Pain กับ Faceless Void ครับไม่ตายสักทีฮะ ตายน้อยมากผมในช่วงหลังๆครับ จับได้ยากลำบากครับผม แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านตัวของฝั่ง Batrider นะครับ เขามี cooldown ที่ค่อนข้างรวดเร็วครับผม แล้วก็ talent ลด cooldown ไปอีกใช่ไหมนะครับทำให้Flaming Lasso เนี่ย cooldown แค่เพียง เจ็ดสิบ วินาทีเศษๆ
พี่พี่รอรับตัง
นะครับผม นะฮะก็จบกันไปนะครับ ทางด้านตัวของฝั่งทีม Nigma ชนะไปครับผม สุดท้ายที่สุดจริงๆครับ เหมือนประมาณว่าพยายาม fight แล้วก็ตัดซื้อเกิดไปครับ ส่วนทางด้านทีม Alliance เสีย Roshan ตัวที่ สอง ไปฮะ ซึ่งมิราเคิลก็เก็บ Aegis เก็บชีตไปดองไว้ครับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ มิราเคิลไม่ตายแบทไรเดอร์ไม่ตายผมส่วนที่ สาม ตัวที่เหลือนี่ตายครับ เอาไว้แลกชีวิตอยู่แล้วฮะ damage ครับผม Queen of Pain มาหนักครับ สี่หมื่นนะฮะ เพราะว่ากรีดอัดรัวๆเต็มๆ ส่วนเวนอมนี่ damage เยอะอยู่แล้วครับผม ทุก timing ปล่อยพิษใหญ่ได้ครับ แล้วก็แบทไรเดอร์สามหมื่นครับมิราเคิลสามหมื่นนะฮะ